สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นเรื่องราวของอาหารนะครับ เป็นไก่ทอดนะครับ หลายๆท่านอาจจะชื่นชอบนะครับ หรือว่าชอบกินไก่ทอดนะครับ วันนี้เราจะมีอีกแง่มุมหนึ่งของไก่ทอดนะครับ อาพอดีอันนี้ชิ้นนี้นะครับ ราคา สี่สิบห้า บาทนะครับ ไปซื้อไว้ให้ เด็กนะครับ หลังเลิกเรียนนะครับ ตอนเย็นไว้ทาน ปรากฏว่ามัน สมัยนี้เนาะเป็นไก่ที่เขาไปซื้อไก่แช่แข็งแล้วก็เอามาทอดนะครับ ก็คือเนื้อมันยังนะครับ เอามาให้เด็กกินแล้วปรากฏว่าเหมือนมันไม่สุกนะครับ ก็มีเนื้อแดงๆอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็เหมือนมีเลือดอยู่ สรุปแล้วก็คือต้องเก็บนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็เอาไปนึ่งอีกทีหนึ่งนะครับ ให้มันสุกจริงๆนะครับ หลายๆท่านถ้า แนะนำก็คือ อ่า เวลาดูดีๆกันแล้วกันนะครับ ใส่ไก่ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ แล้วถ้ามีทางเลือกก็คือมีไก่อบโอ่งอยู่นะครับ แนะนำให้ซื้อไก่อบโอ่งนะครับ น่าทานกว่าเยอะนะครับ แล้วก็ไม่มีมันด้วย เด็กๆชอบทานนะครับ ถ้าใครที่จะซื้อมาให้เด็ก รับประทานนะครับ ก็ พูดเป็นอ่าให้เป็นแง่คิดกันแล้วกันนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมาก สวัสดีครับ